สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โจทย์ข้อ สิบหก นะครับ บอกว่าสุ่มหยิบไพ่หนึ่งใบจากสำรับนะครับ ถามว่าความน่าจะเป็นที่จะหยิบไม่ได้ไพ่หมายเลขเก้าเป็นเท่าใดนะครับ ข้อนี้เราก็สังเกตนะครับว่าเกิดเราทำตรงๆ หาความน่าจะเป็นของการหยิบไพ่ที่ไม่ได้หมายเลขเก้าเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะนั้นเราก็จะทำโดยการหาความน่าจะเป็นของการหยิบไพ่ที่ได้หมายเลขเก้าจะง่ายกว่านะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ ทฤษฎีบทนะครับของเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ หาความน่าจะเป็นของสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดู sample space นะครับ sample space ของเราก็คือการหยิบไพ่ จำนวนวิธีของการหยิบไพ่นะครับ หนึ่งใบ จากสำรับนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ของเราที่เราสนใจนะครับ ก็คือ E นะครับ ให้เป็น หยิบไพ่ หนึ่งใบ แล้วก็ได้หมายเลขเก้านะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าจำนวนวิธีนะครับ หรือสมาชิกของ sample space ก็ มีกี่วิธีครับ ไพ่หนึ่งสำรับก็คือมีห้าสิบสองใบ เพราะฉะนั้นก็มีห้าสิบสองวิธีนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์นะครับ หรือความวิธีที่เป็นไปได้ของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ก็คือในไพ่หนึ่งสำรับจะมีเลขเก้าอยู่สี่ใบนะครับ ก็คือ โพดำโพแดง ดอกจิก แล้วก็ข้าวหลามตัดนะครับ เพราะนั้น เอ็น อี ก็เท่ากับสี่นะครับ ดังนั้นเราก็เลยได้ว่านะครับ probability ของ E นะครับ หรือความน่าจะเป็นของการหยิบไพ่ให้ได้หมายเลขเก้าก็คือจะเท่ากับ สี่ส่วนห้าสิบสอง ครับ ดังนั้นแต่นี่ไม่ใช่คำตอบที่เราต้องการนะครับ พี อี ไม่ใช่คำตอบที่เราต้องการ คำตอบที่เราต้องการก็คือ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ตรงกันข้ามใช่ไหมครับ ก็คือ complement ของ E ซึ่ง กฎของความน่าจะเป็นบอกว่ามันจะเท่ากับหนึ่งลบ พี อี นะครับ เพราะนั้นมันก็จะเท่ากับหนึ่งลบด้วยสี่ส่วนห้าสิบสองนะครับ ก็คือจะเท่ากับ ห้าสิบสองลบสี่ส่วน ห้าสิบสองลบสี่ส่วนห้าสิบสองนะครับ ก็คือได้สี่สิบแปดส่วนห้าสิบสองนะครับ ตัดทอนกันแล้วนะครับ ได้เท่ากับสิบสองส่วนสิบสาม นะครับ ดังนั้นตัวเลือกที่ถูกก็คือคอควายครับ